สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการแต่งหน้าแฟนซีนะคะ งั้นเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรก เริ่มจากการตัดซิป เราจะตัดตามลักษณะที่เราต้องการ ลักษณะที่เราต้องการในวันนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปเราจะเริ่มแต่งกันที่เปลือกตานะคะ โดยการใช้ลิปสติกสีแดงนะคะ ทาลงไปที่เปลือกตา เราจะทาให้รอบเปลือกตานะคะ ค่ะ เมื่อเราแต่งดวงตาของเราด้วยลิปสติกสีแดงเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้อายแชโดว์สีดำและน้ำตาลนะคะ ทาทับลงไปตามรอยที่เราทาลิปสติกสีแดงลงไปนะคะ เพื่อให้เกิดรอยช้ำตรงตาของเรา ค่ะ เมื่อเราแต่งตาให้ช้ำเท่าที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการติดขนตานะคะ นี่นะคะ การติดขนตา อันนี้ขนตา หลังจากที่เราติดขนตาไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้อายแชโดว์นะคะ สีดำและน้ำตาลนะคะ ทาบริเวณที่เราจะทำบาดแผลตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้เราจะทำกันช่วงแก้ม แก้มด้านซ้ายนะคะ เราก็จะทำแบบเป็นแนวยาวนะคะ และอีกที่หนึ่งที่เราจะทำก็คือหน้าผากด้านขวา ทาให้เห็นเป็นรอยช้ำ ค่ะหลังจากที่เราได้ทำรอยแผลทั้งสองที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ ทาลงไปตรงรอยแผล เราจะทาทั้งสองที่เลยนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะเอาซิปที่เราเตรียมไว้นะคะ มาติดลงไป ตามแนวกาวที่เราทาไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทำรอยแผลเป็นทั้งสองที่นี้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาวัดซิปกันนะคะ โดยการนำซิปตัวนี้นะคะ มาวางทาบกับรอยตาของเรา ด้านล่างของตาเรานะคะ และใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ล่างให้เป็นรอยของซิปนะคะ ค่ะในเมื่อเราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เราก็จะใช้สีโปสเตอร์นะคะ และพู่กันนำสีโปสเตอร์มาทาทับรอยที่เรากรีดไว้ค่ะเมื่อเราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใช้อายแชโดว์นะคะ สีดำและสีน้ำตาลทารอบๆ ให้เกิดรอยช้ำขึ้นที่บาดแผลเรานะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มการทาปากนะคะ โดยสีที่เราเลือกเราจะใช้สีดำนะคะ เพื่อความน่ากลัว ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าแฟนซีของเรานะคะ
ที่ประกาศว่ามันทำได้แล้วไป